ทำความสะอาด
ข้างหลังข้างหลังหยุดยืน
ขาหลัง
ยืน
อ้าวยกขา ยกขาขึ้น ยกดีๆนะลูก
มันจะอ่อนทำไมล่ะ
เมื่อยสิ ตัวหนักน้ำหนักตัวเยอะ
อันนี้
ข้างนู้นข้างนู้นก่อนอีกข้างหนึ่งดีๆเร็วๆเดี๋ยวโดนตีอ่ะ เดี๋ยวพ่อดุ นะ เชื่อแม่ลูกอย่าดื้อหลาย ล้างเท้าทุกวัน เมื่อยเมื่อยเมื่อยอ่ะ ทำได้ต่อ ยังไปไม่ได้ทำไงพ่อบอกว่าไงยังไม่ได้หวีผมเลย มาหวีผมก่อน ไปหวีผมก่อน หวีดีๆไปดีๆ
นี่มาใกล้ๆพัดลมนี่มา อยู่อยู่ซื่อๆ อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวเสร็จ
เชื่อฟังดีจังในวันนี้
อยู่เฉย อยู่เฉยใครตุน เฮ้ยอยู่ซื่อ
เฉยๆสิลูก
ๆไม่ได้เข้าแล้วมันไม่อยู่เฉย
เออ อ่ะไปเร็วเงยคอก่อนเดี๋ยวเคล เงยคอก่อนเงยคอก่อน อ่ะเขาจะเงยคอให้เขาเงยคอ อ่ะเขาจะเงยคออ่ะเงยคอก่อนเร็วเงยคอ
มานี่
ไปเงยคอให้พ่อถูกนั่นก่อนไปเงยคอเออเออ เออเงยคอก่อนนะอืม เสร็จยัง
ยัง อ่ะเก็บรายละเอียดจังหน่อย
พอแล้ว อ่าได้ มานั่งรอ อ่าบอกพอทีละ อื้อหือยังจะคันอีก ไปเข้าไป ลึบเข้าไป <laughs>